สวัสดีค่ะ นี่คือ The Bloom Podcast ที่จะมาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเรียน และจะมามอบความรู้ให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับมิวที่ The Bloom Podcast นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเรื่องที่มิวอยากจะมาชวนทุกคนคุยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยระดับโลกกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพูดถึงเรื่องของ Top University แล้วนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเครือ Oxbridge หรือ Ivy League กันบ้างใช่ไหมคะ มหาวิทยาลัยที่อยู่ในเครือเหล่านั้นเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะ ที่มีคนจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยเข้าไปเรียนกัน แน่นอนว่ามันไม่ได้เข้าได้ง่ายๆนะคะ และเพราะอะไรนะคะ คนถึงอยากจะเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยเหล่านี้กัน การเลือกสถาบันการเรียนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกที่ที่สามารถมอบการศึกษาที่ดีมีคุณภาพให้กับเราได้ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้คุณภาพการเรียนที่ดี มี professor ชั้นนำนะคะ environment เนี่ยก็เต็มไปด้วยผู้คนที่มีแรงจูงใจเหมือนกัน การเข้าไปเรียนใน Top University เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดค่ะ เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมิวจะพาทุกคนเนี่ยไปดู ห้า ข้อดีของการเข้าไปเรียนที่ Top University กันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ น้องๆจะได้รับ High Academic Standard ค่ะ ในมหาวิทยาลัยท็อปๆเหล่านี้นะคะ น้องๆจะได้รับการศึกษาคุณภาพดี เพราะ professor ทุกคนเนี่ยเขาเป็นถึงระดับแนวหน้าที่เก่งในแต่ละด้านสาขาวิชานั้นๆเลยค่ะ อาจารย์บางท่านอาจจะได้รับรางวัล Nobel Prize Winner อาจารย์บางท่านอาจจะเป็น เอ่อ Originator ใน theory นั้นๆนะคะ เขาเนี่ยก็จะสามารถมอบความรู้ให้กับน้องๆได้อย่างลึกซึ้งและก็แตกฉานมากๆ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยงานวิจัยคุณภาพดีก็ยังรวมอยู่ในมหาวิทยาลัยเหล่านี้อีกด้วยนะคะ ข้อที่สองค่ะ Resources and Facilities ค่ะ Top University นะคะ เขาจะมีการจัดเก็บห้องสมุดที่ดีที่สามารถเข้าถึงงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อน้องๆได้ และรู้ๆกันอยู่นะคะว่ามหาวิทยาลัยระดับโลกเหล่านี้เนี่ยด้านเทคโนโลยีของเขาก็อยู่ในระดับแนวหน้า และเขาก็เลยมีงบประมาณที่สามารถจัดหาห้องปฏิบัติการและสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการวิจัยที่ดีที่สุดที่น้องๆไม่สามารถหาได้จากที่อื่นค่ะ ข้อที่สามนะคะ Influential Network ค่ะ ข้อดีอีกอย่างนะคะของการที่เราได้เข้าไปเรียนใน Top University เนี่ยน้องๆจะได้ Connection ที่ strong ซึ่งจะมอบโอกาสมากมายให้กับน้องๆในอนาคต เราเนี่ยยังไม่เพียงได้รู้จักเพื่อนที่หลากหลายเชื้อชาติ หรือนักพูดที่เก่งระดับโลกเท่านั้นนะคะ บางทีเราอาจจะได้ร่วมงานกับสถาบันระดับโลกอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ศิษย์เก่าหรือรุ่นพี่เนี่ยก็ยังสามารถช่วยหางานที่จะนำไปสู่ประโยชน์ในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ การที่เรามีเพื่อนหลากหลายเชื้อชาติเนี่ยมันจะทำให้เราได้ connection การทำงานในระดับ world class ได้เลยนะคะ ข้อที่ สี่ ค่ะ Employment Opportunities ค่ะ การได้เข้าไปเรียนใน Top University นะคะ มันยังเป็นการเปิดช่องทางที่ทำให้น้องๆมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับบริษัทชั้นนำ น้องๆเนี่ยก็จะได้ฝึกงานกับบริษัทที่มีชื่อเสียง และเขาอาจจะมีโอกาสนะคะที่ยื่นข้อเสนอให้เราเนี่ยทำงานกับบริษัทชั้นนำเหล่านั้นตั้งแต่ยังเรียนอยู่ค่ะ มากไปกว่านั้นเหล่านายจ้างเนี่ยเมื่อเห็นว่าเรามาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะ เขาก็ยิ่งตอบรับกับใบสมัครของน้องๆมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเขารู้ถึงชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ ห้า ค่ะ Community ค่ะ การเข้าไปเรียนใน Top University น้องๆเนี่ยจะได้รายล้อมไปด้วยผู้คนที่มีแรงจูงใจสูง ที่มอบความท้าทายให้กับเราใช่ไหมคะ คนเหล่านี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับเราในตอนแรกที่สามารถผ่านการคัดเลือกการสอบที่เข้มข้นเข้ามาได้ ไม่เพียงแต่เราเนี่ยได้เรียนกับ professor มืออาชีพเท่านั้นนะคะ เรายังได้เพื่อนร่วมชั้นที่เก่งจากทั่วทุกมุมโลกอีกด้วย คนเหล่านี้นะคะก็จะมีส่วนช่วยสำคัญนะคะ ในการเสริมสร้างชีวิตของเราด้วยมุมมองและข้อมูลที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ เหตุผลสั้นๆ ห้า ข้อนี้นะคะ มิวว่ามันก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอที่อาจจะทำให้น้องๆเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ว่าควรไปเรียนที่ Top University หรือไม่ แน่นอนว่าการเข้า Top University เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่ามีผู้แข่งขันจากทั่วทุกมุมโลกเลย แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดไม่มีการแข่งขันเนี่ยเราก็จะไม่มีทางเก่งขึ้นได้เลย ถ้าเราพยายามทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจมากพอ มิวคิดว่าทุกคนเนี่ยทำได้นะคะ ยังไงมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่กำลังก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ The Bloom ต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับฟัง สวัสดีค่ะ